เมื่อพวกเรายึดถืออารมณ์ มันก็จะจมไปกับอารมณ์นั้น แต่ถ้าเรารู้ถึงอารมณ์นั้นล่ะ ลองดูอารมณ์นั้นมีตัวตนอยู่จริงไหม ลองสังเกตดูอารมณ์อ่ะ มันมีตัวตนอยู่จริงไหม มันมีใครเป็นเจ้าของไหม เนี่ยถ้าพวกเราเพียงแต่สังเกตดีๆ เราจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงอะไรบางอย่าง เป็นเพียงเครื่องมือบางอย่าง ที่มันไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีตัวด้วย ความทรงจำที่เราจดจำมาทั้งหมดเนี่ย พวกเราว่ามันมีตัวตนอยู่จริงไหม มันเก็บไว้ตรงไหนความทรงจำ มันเป็นก้อนกองอยู่ตรงไหนในร่างกายเรา มันเป็นก้อนกองอยู่ตรงไหนในจิตเราถามหน่อย ความทรงจำนั้น มันไม่มีที่อยู่ที่อาศัย มันไม่มีรูปร่าง แต่มันสามารถเก็บความรู้นั้นได้ อาการที่รับรู้อยู่ตอนนี้ ที่กำลังรู้ถึงเสียงอยู่ตอนนี้ อาการรับรู้นี้ มันรับรู้เองใช่หรือไม่ มีใครกำลังรับรู้ไหม หรือมันรับรู้เอง เราอยู่ไหน ให้จิตตอบ นี่คือการชี้ให้พวกเราได้รู้แจ้งจิตโดยตรงเลย สังเกตดีๆ แค่น้อมตามแล้วก็สังเกต นี่แหละคือความรู้เดียวที่ทำให้พวกเรารู้แจ้งจิตได้เร็วมาก พวกเราต้องเปิดใจและน้อมเข้าหา หาทางที่จะรู้แจ้ง พระอาจารย์พูดอะไรไปน้อมตาม ทำความเข้าใจตามไปดี ถามลงไปตามที่พระอาจารย์บอก เราอยู่ไหน ก็ในเมื่อความคิดมันเป็นอาการไม่มีตัวมโนภาพ อารมณ์ความจำอาการรู้ ทั้งหมดนี้เป็นอาการไม่มีตัวหมดเลย เป็นเหมือนเครื่องมือบางอย่างที่พวกเราอาศัยมัน ถ้าพวกเราเพียงแต่สังเกตเห็นได้แบบนี้ มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ได้มีอยู่จริง จิตมันจะคลายตัวหลุดพวกมาเลย น้ำตาไหลน้ำตาร่วง เบาโล่ง พวกเราจะรู้ว่าจิตที่บริสุทธิ์เป็นยังไง โลกสมมุตินี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริงเป็นยังไงนั่นเอง